สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวตัวหนึ่งนะคะ ที่เหมาะกับสาวๆวัย สี่สิบ บวกขึ้นไปนะคะ ซึ่งว่าก็ใกล้จะ สี่สิบ แล้วนะคะ ทุกคนก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับช่วงอายุผิวของเรานะคะ เพราะว่าหลังจากที่แบบพออายุ สามสิบห้า ขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าผิวมันจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อย่างจากที่เคยเป็นผิวผสมมีความมัน T-zone นะคะ อยู่ดีๆหน้าผากก็เริ่มแห้งลงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าครีมที่เคยทาเนี่ยมันไม่พอแล้วนะคะ ทีนี้ว่าก็ไปเห็นรีวิวนะคะ ที่แบบเป็นครีมของดาราที่ดาราใช้กันเยอะๆรีวิวกันแน่นมากนะคะ ก็คือเอ่อเห็นคลิปของพี่ดี้ชนานานะคะ ซึ่งเป็นคนที่อายุ ห้าสิบ กว่าแล้ว แล้วก็เป็นดาราผิวดีมากแล้วเขาใช้อะไรประมาณนี้ก็เลยแบบเออน่าสนใจนะคะ อันนี้คือ Kelly Cream นั่นเองนะคะ หรือว่าชื่อเต็มๆนะคะ คือ Kelly Bright Resolution Cream นั่นเองนะคะ ซึ่งแพ็กเกจมาในความแบบหรูหรามากทุกคนมีความสีขาวสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ สวยมากเลยนะคะซึ่งครีมตัวนี้เขาบอกว่าจะช่วยบำรุงผิวให้แลดูอ่อนเยาว์สุขภาพดี จุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอ่อจางลงแล้วก็ผิวดูเรียบเนียนนะ ซึ่งก็ตอบโจทย์กับเราหรือทุกๆคนนั่นแหละที่อยากมีผิวสุขภาพดีนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ เปิดออกมานี้อลังการเวอร์นะคะ ด้านในนะคะก็เป็นเอ่อกระปุกนะคะ สีฟ้าสีเขียวน้ำทะเลนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็ว่าใช้มาสักพักนึงแล้วแหละ แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ เพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นสูงมากๆเลยค่ะ ซึ่งอ๋อเขามีเป็นไม้พายมาให้ด้วยนะ เราจะได้ไม่ต้องเอามือ เข้าไปสัมผัสกับเนื้อนะคะ ซึ่ง เนื้อครีมของเขานะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ มีความแบบว่าเอ่อดึงๆยืดหยุ่นยืดหยุ่นแบบนี้นะทุกคนดูดินี่นะคะ แล้วก็ที่ว่าชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเนื้อผลิตภัณฑ์เขาเย็นมากเลยค่ะ ทาแล้วมีความสบายผิวทาแล้วรู้สึกว่าแบบ happy จังเลย รู้สึกอยากทาอีกเรื่อยๆเลยนะคะ เนื้อครีมเขาแบบมีมีความเป็นเหมือนเป็นครีม แต่มันมีความกึ่งเจลเล็กน้อยอะ่ะ คือมันจะไม่ได้แบบหนักเหมือนครีมนะคะ แล้วก็จะไม่ได้แบบว่าเป็นหายไปเลยเหมือนเจลประมาณนั้นนะคะ ซึ่งก็เวลาทาลงบนผิวเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะนวดให้มันซึมลงไปที่ผิวได้แบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ว่าเห็นวิธีใช้ของพี่ดี้ชนานาคือเขาจะนวดในจุดที่แบบอยากเน้นอย่างเช่นริ้วรอยร่องแก้มใต้ตาอะไรเงี้ย วาก็ทาตามวิธีนั้นเลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าได้ผลค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ซึ่ง Kelly Cream ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดสำคัญนะคะ ใส่ลงมาแน่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็มีทั้งสารสกัดจากสาหร่ายทะเลนะคะ ไข่ปลาแซลมอนพลับพลึงทะเล แล้วก็ปลาดาวทะเลนะคะ ซึ่งก็หลายๆตัวเนี่ยมีส่วนช่วยให้ผิวมีสุขภาพดีลดรอยอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าที่เด่นๆมากๆเลยที่อยากจะพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือสารสกัดจากไข่ปลาแซลมอนนั่นเองตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติที่วาก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคุณสมบัติเขาแน่นขนาดนี้เลยเหรอ เขาสามารถที่จะเหนี่ยวนำการสร้างและการหลั่งคอลลาเจนเพิ่มขึ้นถึง สาม ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็ต้องเข้าใจก่อนว่าผิวคนเราเนี่ยจะมีคอลลาเจนอยู่ที่ผิวอยู่แล้ว แต่พออายุเยอะขึ้นเนี่ยคอลลาเจนตรงนี้มันก็จะค่อยๆแบบทำงานได้มีประสิทธิภาพลดน้อยลงนะคะ ซึ่งก็ตัวนี้จะเข้าไปทำให้มันมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น พอผิวมีคอลลาเจนแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบฟูขึ้นแต่งตึงขึ้นประมาณนั้นนะ นอกจากนี้ยังเพิ่มการสร้างอิลาสตินได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นเดียวกัน ซึ่งอิลาสตินก็เป็นความยืดหยุ่นผิวอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเรากดลงไปแล้วแบบผิวไม่เด้งคืนมาเนี่ยคือผิวมันไม่ได้อิ่มฟูสุขภาพแย่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการเด้งเด้งกลับคืนมาเนี่ยแสดงว่าอิลาสตินเรายังดีอยู่นะคะ ซึ่งก็เป็นจุดสำคัญเลยสำหรับการแบบผิวมีสุขภาพดีนั่นเองนอกจากนี้นะคะสารสกัดจากไข่ปลาแซลมอนนะคะเขาก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวด้วยนะคะแล้วก็ลดริ้วรอยพวกริ้วรอยตีนกาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะซึ่งเขาก็วิจัยมาแล้วว่าได้ผลประมาณนี้เลยนะคะซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดนะคะอยู่ในไข่ปลาแซลมอนนะคะซึ่งไข่ปลาแซลมอนก็อยู่ในส่วนผสมของ Kelly Cream ตัวนี้ด้วยนะคะซึ่งก็ทำให้ Kelly Cream ตัวนี้มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าครบจบในกระปุกเดียวเลยทีเดียวค่ะวิธีใช้ของวานะคะก็คือหลังล้างหน้านะคะทาทุกวันเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะวิธีใช้ของวาเนี่ยก็จะทำตามที่ดิฉันนาเลยก็คือเขามีเป็นรีวิวใน YouTube เอาไว้นะคะเดี๋ยวว่าขึ้นให้ดูกันว่าใช้ยังไงนะคะซึ่งปกติเลยก็คือทาครีมทั่วๆไปเขาบอกว่าการทาครีมปัดๆทั่วๆไปมันอาจจะไม่ได้ผลต้องใช้วิธีนวดวิธีคลึงต่างๆนะคะก็ว่าทำตามที่ดิฉันนาแบบนี้เลยค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นคนที่หน้าแห้งมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันดีคืนดีดิฉันก็ทาแบบว่าเป็นมาสก์หน้านอนเลยนะคะ สามารถทาตรงใต้ตาที่เรามีปัญหานะคะ เราก็ทาแล้วโกยขึ้นค่ะ นี่เห็นไหมคะ โกยขึ้นเนาะให้หมดนะ ทาแล้วโกยขึ้นให้หมดนะคะ ร่องแก้มก็เช่นกัน ร่องแก้มนะคะ คุณก็ต้องทาแล้วโกยขึ้น มุมปากตกทำยังไงอย่างนี้ค่ะนะคะ โกยขึ้นค่ะ โกยขึ้นทั้งหมดนะ แล้วก็หน้าผากเช่นกัน ทุกอย่างนะคะ เอาขึ้นหมดค่ะ แล้วก็กางออก รอยย่นตรงหน้าผากของคุณนะคะ ที่คุณชอบขมวดคิ้วนะคะ ชอบขมวดคิ้วทั้งหลายแหล่นะคะ คุณก็ต้องทาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ไม่ได้ใช้วิธีนี้ และช่างแต่งหน้าก็ยังทักเลยว่าหนังตาที่มันตกเนี่ยมันดีขึ้นเยอะ ที่ที่ใช้ครีม แล้วทาและโกยและยกขึ้นค่ะ หนังตาที่ตกที่สองชั้นที่เป็นตกตกอะค่ะ มันเห็นเลยว่ามันดีขึ้น คือแบบว่ามันไม่ มันไม่ตกมากนะคะ เพราะทุกทีเนี่ยแบบว่าต้องติดสกอตเทปแบบอย่างจริงจังนะคะ ถ้างั้นก็น่าจะหมวยหมวยมาก นี่ก็ทาอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ eye cream อะไรต่อเลย
อ่ะทุกคนครีมตัวนี้เขาบอกว่าหลังใช้ประมาณเจ็ดวันขึ้นไปนะคะก็จะเริ่มเห็นผลซึ่งเขาดูเหมือนเคลมแรงนะแต่ว่าวาลองใช้แล้วเจ็ดวันมันเห็นผลจริงๆนะในเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยเอาจริงมันเห็นผลตั้งแต่วันแรกๆที่ใช้เลยค่ะเพราะว่าตัววาเองเนี่ยจะมีความผิวแห้งแล้วก็มีสิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่หน้าผากอะไรเงี้ยบ่อยมากๆเลยอาจจะยังเป็นเห็นรอยสิวต่างๆอยู่คือไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรคือสมดุลผิวไม่ดีพอมันผิวแห้งเหมือนกับข้างในแห้งใต้ผิวแห้งความชุ่มชื้นมันไม่พอครีมตัวเดิมที่เคยใช้อยู่แบบทาแล้วก็ไม่ได้มีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นถ้าสมมติว่าเป็นสิวอย่างเงี้ยแล้วว่ากดสิวอะไอ้ที่กดสิวอะร่องรอยของการกดลงไปมันก็จะยุบอยู่อย่างนั้นแล้วมันไม่ยอม แบบมันไม่ยอมออกมา มันก็จะเป็นแบบนั้น คือความแห้งแห้งถึงขนาดนั้นแล้วนะ ความยืดหยุ่นผิวแย่มากนะคะ พอได้มาใช้เป็น Kelly Cream นะคะ คือมันสามารถใช้ได้ทั้งเป็นการทาครีมปกติ แล้วก็ใช้เป็น sleeping mask ได้เลยนะคะ ช่วงไหนที่ว่ารู้สึกว่าหน้าผากคือแบบแต่งหน้าไม่ติดแล้วอะไรประมาณนี้วาก็จะพอกเลย ตื่นเช้ามาก็เออรู้สึกเลยนะคะว่าผิวมันโอเคขึ้น มันดีขึ้น มันมีความชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็แบบแต่งหน้าติดมากขึ้นด้วยนะคะ มันก็รู้สึกเลยว่าแบบเออ มันเริ่ม มันเริ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าใช้เยอะมากนะ คือพอกเลยนะ เพราะว่าแบบไม่ไหวแล้วจ้าพอกไปเลยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะให้ผลดีมากๆในเรื่องของการเอ่อความชุ่มชื้นนะคะสำหรับวานะคะ แต่ว่าในเรื่องของริ้วรอยนั้น อันนี้คือส่วนตัวเป็นคนที่ฉีดโบท็อกซ์ตลอดเวลาเลย ก็เลยไม่ได้มีริ้วรอยถึงขนาดให้เห็นชัดว่าเฮ้ยเนี่ยริ้วรอยจางหรือต่างๆ แต่ว่าวามีความรู้สึกว่าการที่มันผิวดูอิ่มฟูต่างๆเนี่ยริ้วรอยเล็กๆอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะดูตื้นขึ้นดูฟูขึ้นได้อันนี้จริงนะคะ ใต้ตรงใต้ตาอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะทานวดนวดไปได้เลยนะคะ อย่างที่พี่ดี้ชนานาบอกนะคะ ก็ ตามที่คลิปที่เราเห็นไปเนาะก็คือเขาบอกว่าใต้ตาเขาดีขึ้น แต่ว่าของวาเนี่ยใต้ตาตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาเพราะฟิลเลอร์ต่างๆเหมือนกัน แต่คือครีมเนี่ยก็ช่วยแบบทำให้มันชุ่มชื้นทำให้มันยังดูแบบเต่งตึงสุขภาพดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลขึ้นอยู่กับผิวพื้นฐานอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะมันอาจจะไม่ได้ผลเหมือนกันทุกคนนะคะ ก็ต้องลองเองนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความชุ่มชื้นนี่คือแบบยืนหนึ่งว่าชอบมากเลยสำหรับตัวนี้นะจ๊ะ Kelly Cream สำหรับใครที่มีอายุประมาณวาแล้วนะคะสามสิบปลายๆเนาะกำลังจะสี่สิบหรือว่าสี่สิบเป็นต้นไปแล้วนะคะ ที่รู้สึกว่าตอนนี้ทาครีมอะไรไปแบบหน้าหรือผิวก็ไม่ได้รู้สึกว่าสุขภาพดีอะไรอย่างขึ้นมา ก็อยากจะแนะนำให้ลองใช้เป็น Kelly Cream ดูนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาทำมาเฉพาะผิวประมาณช่วงวัยของพวกเราเป็นต้นไปเลยนะคะ ก็ใครที่สนใจสามารถจะสั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยวยังไงวาทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ สามารถกดไปดูกันได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ